ตติยสมันตปาสาธิกา อรรถกถาพระวินัยปิฎก มหาขันธกะวรรณนา มหาวรรค อปโลกถา พระมหาเถระทั้งหลาย ผู้รู้เนื้อความในขันธกะ ได้สังคายนาขันธกะอันใด เป็นลำดับแห่งการสังคายนาปาติโมกข์ทั้งสอง บัดนี้ถึงลำดับสังวรรณนาแห่งขันธกะนั้นแล้ว เพราะฉะนั้น สังวรรณนานี้จึงเป็นแต่อธิบายความยังไม่ชัดเจนแห่งขันธกะนั้น เนื้อความเหล่าใดแห่งบทเหล่าใด ข้าพเจ้าทั้งหลายได้ประกาศแล้วในบทภาชนี ถ้าว่าข้าพเจ้าจะต้องกล่าวซ้ำเนื้อความเหล่านั้นแห่งบทเหล่านั้นอีกไซ เมื่อไรจะจบ ส่วนเนื้อความเหล่าใดชัดเจนแล้ว จะมีประโยชน์อะไรด้วยการสังวรรณนาเนื้อความเหล่านั้น ก็แลเนื้อความเหล่าใดยังไม่ชัดเจน ด้วยอธิบายและอนุสนธิ และด้วยพยัญชนะ เนื้อความเหล่านั้นไม่พรรณนาไว้ ใครๆก็ไม่สามารถจะทราบได้ เพราะฉะนั้นจึงมีสังวรรณนานัยยะเนื้อความเหล่านั้นดังนี้ อรรถกถาโพธิกถา ในคำว่า เตนะ สมะเยนะ พุทโธ ภควา อุรุเวรายัง วิหรติ นัชชา เนรัญชรายะ ตีเลโพธิลุกขมูเล ปัทมาภิสัมพุทโธนี้ ถึงจะไม่มีเหตุพิเศษ เพราะตติยาวิภัตติ เหมือนในคำที่ว่า เตนะ สมะเยนะ พุทโธภควา เวรัญชยัง เป็นต้นก็จริงแล แต่โวหารนี้ ท่านยกขึ้นด้วยตติยาวิภัตติเหมือนกัน เพราะเพ่งวินัย เพราะฉะนั้น ผู้ศึกษาพึงทราบสันนิษฐานว่า คำนั้นท่านกล่าวตามทำนองโวหารที่ยกขึ้นแต่แรกนั่นเอง ในคำอื่นๆนอกจากคำนี้ แม้อื่นอีกแต่เห็นปานนี้ก็ในยะนั้น ถามว่า ก็อะไรเป็นประโยชน์ในการกล่าวคำนั้นเล่า ตอบว่า การแสดงเหตุตั้งแต่แรกแห่งวินัยกรรมทั้งหลาย มีบรรพชาเป็นต้นเป็นประโยชน์ จริงอยู่ ผู้ศึกษาพึงทราบว่า ประโยชน์ในการกล่าวคำนั้น ก็คือการแสดงเหตุตั้งแต่แรกแห่งวินัยกรรมทั้งหลาย มีบรรพชาเป็นต้นเหล่านั้น อย่างนี้ว่า บรรพชาและอุปสมบทอันใด ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงอนุญาตอย่างนี้ว่า ภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตบรรพชาและอุปสมบทด้วยไตรสรณคมเหล่านี้ดังนี้ และวัตรทั้งหลายมีอุปชายวัตร อาจิรยวัตรเป็นต้นเหล่าใด ซึ่งทรงอนุญาตในที่ทั้งหลาย มีกรุงราชคฤห์เป็นต้น บรรพชาอุปสมบทและอุปชายวัตรเป็นต้นเหล่านั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงบรรลุอภิสัมโพธิญาณแล้ว ให้7 สัปดาห์ผ่านพ้นไป ที่โพธิมัน ทรงประกาศพระธรรมจักรในกรุงพาราณสีแล้ว เสด็จถึงสถานที่นี้สถานที่นี้ โดยลำดับนี้ ทรงบัญญัติแล้ว เพราะเรื่องนี้เรื่องนี้ ในบทเหล่านั้น บทว่าอุรุเวรายัง ได้แก่ที่แดนใหญ่ อธิบายว่าที่กองทรายใหญ่ อีกประการหนึ่งทรายเรียกว่าอุรุ เขตคัน เรียกว่าเวลา และพึงเห็นความในบทนี้อย่างนี้ว่า ทรายที่เขาขนมา เพราะเหตุที่ร่วงเขตคัน ชื่ออุรุเวลา ได้ยินว่าในอดีตสมัย เมื่อพระพุทธเจ้ายังไม่เสด็จอุบัติ กุลบุตร10,000 คน บวชเป็นดาบสอยู่ที่ประเทศนั้น วันหนึ่งได้ประชุมกัน ทำกติกาวัดไว้ว่า ธรรมดากายกรรม วจีกรรม เป็นของปรากฏแก่ผู้อื่นได้ ฝ่ายมโนกรรมหาปรากฏไม่ เพราะฉะนั้น ผู้ใดตรึกกามวิตก หรือพยาบาทวิตก หรือวิหิงสาวิตก คนอื่นที่จะโจทย์ผู้นั้นย่อมไม่มี ผู้นั้นต้องโจทย์ตนด้วยตนเองแล้ว เอาห่อแห่งใบไม้ ขนทรายมาเกลี่ยในที่นี้ ด้วยตั้งใจว่านี่พึงเป็นทัณฑกรรม จำเดิมแต่นั้นมา ผู้ใดตรึกวิตกเช่นนั้น ผู้นั้นย่อมใช้ห่อแห่งใบไม้ ขนทรายมาเกลี่ยในที่นั้น ด้วยประการอย่างนี้ กองทรายในที่นั้นจึงใหญ่ขึ้นโดยลำดับ ภายหลังมาประชุมชนในภายหลัง จึงได้แวดล้อมกองทรายใหญ่นั้น ทำให้เป็นเจติยสถาน ข้าพเจ้าหมายเอากองทรายนั้นกล่าวว่า บทว่าอุรุเวลายัง ได้แก่ที่แดนใหญ่ อธิบายว่าที่กองทรายใหญ่ หมายเอากองทรายนั้นเองกล่าวว่า อีกประการหนึ่ง ทรายเรียกว่าอุรุ เขตคันเรียกว่าเวลา และพึงเห็นความในบทนี้ อย่างนี้ว่า ทรายที่เขาขนมา เพราะเหตุที่ล่วงเขตคัน ชื่ออุรุเวลา บทว่า โพธิลุกขมูเล มีความว่า ญาณในมรรคสี่ เรียกว่าโพธิญาณ พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงบรรลุโพธิญาณนั้นที่ต้นไม้นี้ เพราะฉะนั้น ต้นไม้จึงพลอยได้นามว่าโพธิพฤกษ์ด้วย ที่โคนแห่งโพธิพฤกษ์นั้น ชื่อว่า โพธิลุกขมูล บทว่า ปัทมาภิสัมพุทโธได้แก่แรกตรัสรู้อธิบายว่าเป็นผู้ตรัสรู้พร้อมเสร็จก่อนทุกอย่างทีเดียว บทว่า เอกะบัลลังเกนะมีความว่าประทับนั่งด้วยบัลลังก์อันเดียว ตามที่ทรงคูแล้วเท่านั้นไม่เสด็จลุกขึ้นแม้ครั้งเดียว บทว่า วิมุตติสุขปฏิสังเวทีมีความว่าเสวยวิมุตติสุข คือสุขที่เกิดแต่พละสมาบัติ บทว่า ปฏิจจสมุปปาทังได้แก่ปัจจยาการ จริงปัจจยาการท่านเรียกว่าปฏิจจสมุปบาทเพราะอรรถวิเคราะห์ว่าอาศัยกันและกัน ยังธรรมที่สืบเนื่องกันให้เกิดขึ้น ความสังเขปในบทว่าปฏิจจสมุปปาทังนี้เท่านี้ ส่วนความพิสดารผู้ปรารถนาวินิจฉัยที่พร้อมมูลด้วยอาการทั้งปวงพึงถือเอาจากวิสุทธิมรรคและมหาปกรณ์ บทว่าอนุโลมะปฏิโลมัง มีวิเคราะห์ว่าตามลำดับด้วยทวนลำดับด้วยชื่อว่าทั้งตามลำดับทั้งทวนลำดับ ผู้ศึกษาพึงเห็นความในบทอย่างนี้แลว่า ในอนุโลมและปฏิโลมทั้งสองนั้น ปัจจยาการมีอวิชชาเป็นต้น ที่ท่านกล่าวโดยนัยยะว่า อวิชชาปัจจยาสังขาราดังนี้เรียกว่าอนุโลมเพราะทำกิจที่ตนพึงทำปัจจยาการนั้นนั่นเอง ที่ท่านกล่าวโดยนัยยะเป็นต้นว่า อวิชชายะตเววะ อเสสวิราคะนิโรธา สังขาระนิโรโทดังนี้เมื่อดับเพราะนิโรธคือไม่เกิดขึ้นย่อมไม่ทำกิจนั้น เพราะฉะนั้นจึงเรียกว่าปฏิโลมเพราะไม่ทำกิจนั้น อีกอย่างหนึ่งปัจจยาการที่กล่าวแล้วตามนัยยะก่อนนั่นแล เป็นไปตามประพฤติเหตุ นอกนี้เป็นไปย้อนประพฤติเหตุ ก็แลความเป็นอนุโลมและปฏิโลม ในปัจจยาการนี้ยังไม่ต้องด้วยเนื้อความอื่นจากนี้ เพราะท่านไม่ได้กล่าวตั้งแต่ต้นจนปลาย และตั้งแต่ปลายจนต้น บทว่า มนสากาสิ ตัดบทมนสิอากาสิแปลว่า ได้ทำในพระหฤทัย ในอนุโลมและปฏิโลมทั้งสองนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงทำในพระหฤทัยด้วยอนุโลมด้วยประการใด เพื่อแสดงประการนี้ก่อน พระธรรมสังคาหกาจารย์จึงกล่าวคำว่า อวิชชาปัจจยาสังขาราเป็นต้น ในคำนั้นผู้ศึกษาพึงทราบความในที่ทั้งปวงโดยนัยยะนี้ว่า อวิชชานี้ด้วยเป็นปัจจัยด้วยเพราะฉะนั้น ชื่อว่าอวิชชาเป็นปัจจัยสังขารทั้งหลายย่อมเกิดพร้อมเพราะอวิชชาอันเป็นปัจจัยนั้น ความสังเขปในบทว่า มนสากาสินี้เท่านั้น ส่วนความพิสดารผู้ต้องการวินิจฉัยที่พร้อมมูลด้วยอาการทุกอย่าง พึงถือเอาจากวิสุทธิมรรค สัมโมหวิโนทนีและอรรถกถาแห่งมหาวิภังค์ และพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ทรงธรรมในพระหฤทัยโดยปฏิโลมด้วยประการใดเพื่อแสดงประการนี้ท่านจึงกล่าวคำว่า อวิชชายะตเววะอเสสวิราคะนิโรธา สังขาระนิโรโทเป็นต้น ในคำนั้นพึงทราบวินิจฉัยดังนี้บทว่า อวิชชายะตเววะตัดบทว่า อวิชชายะตุเอวะ บทว่าอเสสวิราคะนิโรธา มีความว่าเพราะดับไม่เหลือด้วยมรรคกล่าวคือวิราคะ บทว่าสังขาระนิโรโทได้แก่ความดับคือความไม่เกิดขึ้นแห่งสังขารทั้งหลาย ก็แลเพื่อแสดงว่าความดับแห่งวิญญาณจะมี ก็เพราะดับแห่งสังขารทั้งหลายที่ดับไปแล้วอย่างนั้น และธรรมทั้งหลายมีวิญญาณเป็นต้นจะเป็นธรรมที่ดับดีแล้วทีเดียว ก็เพราะดับแห่งธรรมทั้งหลายมีวิญญาณเป็นต้น ท่านจึงกล่าวคำว่าสังขาระนิโรธา วิญญาณนิโรโทเป็นต้นแล้วกล่าวคำว่า กองทุกข์ทั้งสิ้นนี้เป็นอันดับไปด้วยประการอย่างนี้ ในบทเหล่านั้นบทว่า เกวลัสสะได้แก่ทั้งมวลหรือล้วนความว่าปราศจากสัตว์ บทว่า ทุกขขันธัสสะได้แก่กองทุกข์ สองบทว่านิโรโทโหติมีความว่าความไม่เกิดย่อมมี สองบทว่า เอตมัตถัง วิทิตวา มีความว่า เนื้อความนี้ใดที่พระธรรมสังคาหกาจารย์กล่าวว่า กองทุกข์มีสังขารเป็นต้นเป็นอันเกิดขึ้นด้วยอำนาจแห่งปัจจัยมีอวิชชาเป็นต้น และเป็นอันดับไป ด้วยอำนาจดับแห่งปัจจัยมีอวิชชาเป็นต้นดังนี้ ทรงทราบเนื้อความนั้นด้วยอาการทั้งปวง สองบทว่าตายังเวลายังได้แก่ ในเวลาที่ทรงทราบเนื้อความนั้นๆบทว่าอิมังอุทานังอุทาเนสิมีความว่าทรงเปล่งอุทานซึ่งมีญาณอันสัมปยุตด้วยสมนัตเป็นแดนเกิดมีคำว่ายถาทเวปาตุภวันติเป็นต้น ซึ่งแสดงอานุภาพแห่งความทรงทราบเหตุและธรรมที่เกิดแต่เหตุ ในเนื้อความที่ทรงทราบแล้วนั้นมีคำอธิบายว่าทรงเปล่งพระวาจาแสดงความเบิกบานพระหฤทัย เนื้อความแห่งอุทานนั้นบทว่ายถาหเว ได้แก่ในการใดแล บทว่าปาตุภวันติได้แก่ย่อมเกิด โพธิปักขิยธรรม ซึ่งให้สำเร็จความตรัสรู้ปัจจยาการโดยอนุโลมชื่อว่าธรรม อีกอย่างหนึ่งบทว่าปาตุภวันติมีความว่าแจ่มแจ้ง คือเป็นของชัดเจนปรากฏด้วยอำนาจความรู้ตรัสรู้ ธรรมคืออริยสัจสี่ ชื่อว่าธรรม ความเพียรเรียกว่าอาตาปะ เพราะอัตถะว่าย่างกิเลสให้ร้อน บทว่าอาตาปิโนได้แก่ผู้มีความเพียรอันบุคคลพึงตั้งไว้ชอบ บทว่าชายโต มีความว่าผู้เพ่งด้วยฌานสองคือ ด้วยการกำหนดคืออารัมมณูปนิชฌานหนึ่งด้วยการกำหนดคือลักขณูปนิชฌานหนึ่ง บทว่าพรามนัสสะได้แก่พระขีณาสพผู้ลอยบาปแล้ว หลายบทว่า อัฏฐสะกังขาวปะยันติมีความว่าเมื่อนั้นความสงสัยของพราหมณ์นั้น คือผู้มีธรรมปรากฏแล้วอย่างนั้นย่อมสิ้นไป บทว่าสัพพา มีความว่า ความสงสัยในปัจจยาการที่ท่านกล่าวไว้โดยนัยยะเป็นต้นว่า เมื่อเขาถามว่าใครเล่าหนอย่อมถูกต้องพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสว่าปัญหาไม่สมควรแก้ดังนี้ และโดยนัยยะเป็นต้นว่า เมื่อเขาถามว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญก็ชราและมรณะเป็นอย่างไรหนอ ก็แลชราและมรณะนี้จะมีแก่ใคร พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสว่า ปัญหาไม่สมควรแก้ดังนี้ และความสงสัย16อย่างเป็นต้นว่า ในอดีตเราได้มีแล้วหรือหนอ ซึ่งมาแล้วเพราะยังไม่ได้ตรัสรู้ปัจจยาการนั่นเอง เหล่านี้ ทั้งหมดย่อมสิ้นไป คือย่อมปราศจากไป ย่อมดับไป เพราะเหตุไร เพราะเหตุที่มาทราบธรรมพร้อมทั้งเหตุ มีอธิบายว่าเพราะทราบคือทราบชัด ตรัสรู้ธรรมคือกองทุกข์ทั้งมวล มีสังขารเป็นต้นนี้พร้อมทั้งเหตุ ด้วยเหตุมีอวิชชาเป็นต้น พึงทราบวินิจฉัยในทุติยวาร สามบทว่า อิมังอุทานังอิทาเนสิ มีความว่าทรงเปล่งอุทานมีประการดังกล่าวแล้วนี้ ซึ่งแสดงอานุภาพแห่งความตรัสรู้ ความสิ้นปัจจัย กล่าวคือนิพพานซึ่งปรากฏแล้วอย่างนี้ว่า อวิชชายะตเววะอเสสวิราคะนิโรธา สังขาระนิโรโท ในเนื้อความที่ทรงทราบแล้วนั้น ความสังเขปในอุทานนั้นดังต่อไปนี้ เพราะได้รู้ คือได้ทราบชัด ได้ตรัสรู้นิพพานกล่าวคือความสิ้นปัจจัยทั้งหลาย เมื่อใดธรรมทั้งหลายมีประการดังกล่าวแล้วปรากฏแก่พราหมณ์นั้น ผู้มีเพียรเพ่งอยู่ เมื่อนั้นความสงสัยทุกอย่าง ที่จะพึงเกิดขึ้น เพราะไม่รู้นิพพานย่อมสิ้นไป พึงทราบวินิจฉัยในตติยวาร สามบทว่า อิมังอุทานัง อุทาเนสิมีความว่าทรงเปล่งอุทานมีประการดังกล่าวแล้วนี้ ซึ่งแสดงอานุภาพแห่งอริยมรรคที่เป็นเหตุ ทรงทราบเนื้อความกล่าวคือความเกิดและความดับแห่งกองทุกข์นั้น ด้วยอำนาจกิจและด้วยธรรมให้เป็นอารมณ์ ความสังเขปในอุทานนั้นดังต่อไปนี้ เมื่อใดแล ธรรมทั้งหลายปรากฏแก่พราหมณ์ผู้มีเพียรเพ่งอยู่ เมื่อนั้นพราหมณ์นั้นย่อมกำจัดเสนามารด้วยโพธิปักขิยธรรมซึ่งเกิดแล้วเหล่านั้น หรือด้วยอริยมรรคเป็นเครื่องปรากฏ แห่งจตุสัจธรรมดำรงอยู่ ข้อว่าวิทูปยังติทติมาละเสนัง ความว่าย่อมกำจัดคือผจญปราบเสนามารมีประการดังกล่าวแล้วโดยนัยยะเป็นต้นว่าการทั้งหลายเป็นเสนาที่หนึ่งของท่านดังนี้ดำรงอยู่ ถามว่ากำจัดอย่างไร ตอบว่าเหมือนพระอาทิตย์ส่องอากาศให้สว่างฉะนั้น อธิบายว่า พระอาทิตย์ขึ้นไปแล้วเมื่อส่องอากาศให้สว่างด้วยรัศมีของตนแล ชื่อว่ากำจัดมืดเสีย ข้อนี้ฉันใด พระแม้นั้น เมื่อตรัสรู้สัจจะทั้งหลาย ด้วยธรรมเหล่านั้นหรือด้วยมรรคนั้นแล ชื่อว่ากำจัดเสนามารเสียได้ข้อนี้ก็ฉันนั้นเพราะฉะนั้น ผู้ศึกษาพึงทราบสันนิษฐานว่า ในสามอุทานนี้ อุทานที่หนึ่งเกิดขึ้นด้วยอำนาจความพิจารณาปัจจยาการ อุทานที่สองเกิดขึ้นด้วยอำนาจความพิจารณาพระนิพพาน อุทานที่สามเกิดขึ้นด้วยอำนาจความพิจารณามรรคด้วยประการฉนี้ ส่วนในอุทานท่านกล่าวว่าทรงพิจารณาปฏิจจสมุปบาทโดยอนุโลมตลอดยามต้นแห่งราตรี โดยปฏิโลมตลอดยามที่สอง โดยอนุโลมและปฏิโลม ตลอดยามที่สาม คำนั้นท่านกล่าวหมายเอามนสิการที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงให้เกิดขึ้นตลอดราตรี ด้วยทรงตั้งพระหฤทัยว่า พรุ่งนี้เราจะลุกจากอาสนะเพราะครบ7 วัน จริงอยู่ ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงพิจารณาส่วนอันหนึ่งอันหนึ่งเท่านั้น ตลอดปฐมยามและมัชฌิมยาม ด้วยอำนาจแห่งความทราบชัดซึ่งปัจจยาการ และความบรรลุความสิ้นปัจจัย ซึ่งมีอานุภาพอันอุทานคาถาสองเบื้องต้นแสดงไว้ แต่ในที่นี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงพิจารณาอย่างนั้น ในราตรีวันปาฏิบท จริงอยู่ในราตรีเพ็ญวิสาขมาสพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงระลึกบุพเพนิวาสในปฐมยาม ทรงชำระทิพจักษุในมัชฌิมยามทรงพิจารณาปฏิจจสมุปบาทโดยอนุโลมและปฏิโลมในปัจฉิมยาม ทรงบรรลุความเป็นพระสัพพัญญู ในขณะที่จะพึงกล่าวว่า อรุณจะขึ้นเดี๋ยวนี้ อรุณขึ้นในเวลาติดต่อกับเวลาที่ได้ทรงบรรลุความเป็นพระสัพพัญญูทีเดียว แต่นั้น พระองค์ทรงปล่อยวันนั้นให้ผ่านพ้นไปด้วยการนั่งขัดสมาธินั่นแล แล้วทรงพิจารณาอย่างนั้น เปล่งอุทานเหล่านั้น ในยามทั้งสามแห่งราตรีวันปาฏิบทที่ถึงพร้อมแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงพิจารณาอย่างนั้นในราตรีวันปาฏิบท ให้7 วันที่ท่านกล่าวอย่างนี้ว่า ประทับนั่งด้วยบัลลังก์อันเดียว ที่โพธิรุกขมูลตลอด7 วัน นั้นผ่านพ้นไปที่โพธิรุกขมูลนั้นแลด้วยประการฉนี้แล อรรถกถาโพธิกถาจบ